สวัสดีครับผมซีช่องซีนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับประวัติฆาตกรนะครับ ก็เป็นฆาตกรนะครับเด็กหนุ่มนะครับที่อายุน้อยที่สุดนะครับของ Creepypasta นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Ticci Toby นั่นเองนะครับผมก็ความเป็นมาของโทบี้นั้นจะเป็นยังไงนะครับผมก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคก่อนที่จะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องของเราด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับว่าประวัติความเป็นมาของ Ticci Toby ฆาตกรเด็กหนุ่มผู้โตมากับผู้โตมากับความผิดปกติทางจิตใจนะครับแล้วก็สุดท้ายได้กลายเป็นฆาตกรหนึ่งในแก๊ง Creepypasta นี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมโทบี้นะครับผมหรือ Ticci Toby นั่นเองโตมากับความผิดปกติทางจิตในวัยเด็กนะครับทำให้มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะครับที่จะเข้ากับคนอื่นได้นั่นเองเขาถูกแกล้งเสมอโดยเพื่อนร่วมชั้นของเขานั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับผมเขาจึงย้ายโรงเรียนโดยครอบครัวนั่นเองนะครับผมแม้ว่าเขาจะได้รับแรงสนับสนุนมากนะจากแม่นั้นและน้องสาวนะครับไลล่านั่นเองนะครับผมพ่อของเขานะแต่พ่อของเขาก็ยังติดยาเสพติดนะครับแล้วก็ชอบเล่นการพนันอย่างมากนะครับผมและเริ่มทำลายครอบครัวของเขานั่นเองนะครับเมื่อโทบี้อายุ สิบเจ็ด ปีนะเขาและน้องสาวของเขานะครับมีเกี่ยวมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุรถยนต์ที่เป็นผลให้ไลล่านะครับน้องสาวของเขาต้องตายนั่นเองโทบี้เริ่มจิตใจเสื่อมโทรมนะครับผมนะครับเสื่อมโทรมนะครับเพราะเพราะเรื่องที่ทำให้เพราะเรื่องของน้องสาวนั่นเองนะครับทำให้เขาเริ่มไม่อยากกินอาหารนะครับอะไรเลยเริ่มสูญเสียความทรงจำอย่างช้าๆนะครับแล้วก็ไม่เข้าสังคมไม่เข้ากับสังคมนั่นเองนะครับก่อนที่ชายผอมโทรมนะครับหรือ Slender Man นั่นเองนะครับได้มาหาโทบี้นะครับหลังจากนั้น Slender Man นะครับก็ทำให้โทบี้กลายเป็นตัวแทนของเขานะครับผมโดยให้เขาเห็นภาพหลอนภาพและเสียงแปลกๆนะครับผมในในที่สุดในหัวของเขาก็จบลงนะครับโทบี้เริ่มฆ่าพ่อของเขานะครับเขาพยายามที่จะหลบหนีตำรวจนะครับเขาจุดไฟเผาบ้านไฟไหม้เป็นฝุ่นนะครับนะครับเขาถูกล้อมรอบโดยเปลวเพลิงนะครับเขาหมดสติจากชายจากจากนั้นนะครับ Slender Man นะครับช่วยโทบี้ไว้นะครับจากความตายที่เขาสมุที่เขาหมดสตินั่นเองนะครับผมเมื่อโทบี้ตื่นขึ้นมานะเขาจำทุกความทรงจำในอดีตได้หมดนะครับจากนั้น Slender Man นะครับและเขาก็กลายเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์กันแล้วก็เข้าแก๊ง Crispy Fam Crispy Family หรือ Creepypasta นั่นเองนะครับทำให้เขากลายเป็นฆาตกรที่โด่งดังมากนะครับคนหนึ่งนะครับในแก๊ง Creepypasta นั่นเองนะครับนี่คือประวัติคร่าวๆของ Ticci Toby นะครับผมเด็กหนุ่มนะครับผู้โตมากับความผิดปกติทางจิตใจนะครับผู้กลายเป็นฆาตกรใน Creepypasta นั่นเองนะถ้าประวัติมีข้อผิดพลาดประการใดหรือผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอย่างสูงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบไปกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็ช่องผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสวัสดีครับ